สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามามาพบพ้อกันเด้อมื้อนี้ฝนบ่ได้ตกสิได้กินแต่เว้นในมื้อนี้6 โมงแต่หากสิจักฮอดจักโมง มื้อนี้เจริญเลยได้ขึ้นข่าวแต่เว้นมื้อนี้ย่านฝนมาอีก <laughs> มาเบิ่งกับข้าวแม่ตุ่นมีหยังมื้อนี้ค่ะ อันนี้ก็ปลาส้มเด้อน้องหล่าเพิ่นปิ้งไหห่อใส่ใบตองเรียบร้อย ปลาส้มน้องสาวสู้คนสวยคนนี้แหละฝากมายังอีกตัวหนึ่งก็หมดแล้ว และอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดหมูน้ำตกเพิ่นจักสิเป็นแบบใดแหละ คือสีดำๆจักหน่อยนะ <laughs> ตก แล้วก็ผักกินกับเฮาก็บ่มีหยังหลายมีแต่แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะผักกินกับเฮาก็ กินกับข้าวสวยเฮาเด้อมามามากับข้าวบ่มีหยังหลายมีแค่นี้แหละ ไป กินอยู่ท้องกินนอนเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มามากินข้าวนำกันเด้อ พอดีกินเนาะ
<laughs> ให้ตุนกระตูนมา ขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปตั้งกล้องให้พ่อสุก ก็ต้องได้ตูดมาเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยขออภัยนางไม่สุภาพ
ตะโดดเลยทีเดียว
<laughs> ถ้าบ่นั่งไว้นี่มันก็บ่อันนั้นบ่อิ่ม
กินมักตะลูด
เอ้ ยพี่น้องเอ้ย
พริก
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันเด้อมื้อนี้แต่หัวเว้นเด้อค่ะ พี่น้องทุกท่านมามากินข้าวในแม่ตุ่น กับข้าวแม่ตุ่นก็บ่มีหยังหลายเด้อบอกพี่น้องก่อน อันนี้ก็หมกปลาส้มจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ลาบหมูน้ำตก มาสองอย่างมีลูกสาวหล่าเพิ่นเฮ็ดให้กิน มามามาพี่น้องมาฝั่งลาวฝั่งไทยในประเทศ ต่างประเทศในประเทศก็มากินนำกันเด้อจ้าลูกหลานบ้านใกล้เฮือนเคียง อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็มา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 แซ่บแซ่บ ขออภัยมือยุบซีเบิ่งกันเจ้าหน่อยก่อน
น้ำตกเขาดิน
อืม อืม
เอาพริกมาใส่ พริกขี้หนู
ขออภัยกินน้ำก่อนล่องคอ
มาเด้อพี่น้อง คุณพี่คุณน้องทุกคนนะครับ
มีแต่คุณพี่กับคุณน้องจ้ะบ่คุณลูกคุณหลานจ้ะบ่มีบ่
พี่น้องทุกคน ทั่วประเทศทั่วโลก
ผู้ใหญ่ใจดี ที่อยู่ไกลอยู่ไกลมากินข้าวนำครอบครัวสุขสันต์เด้อจ้า รักและคิดถึงคือเก่าหมดทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สงกรานต์กลับบ้านด้วยความปลอดภัยเด้อพี่น้องกลับจังหวัดบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ สงกรานต์เสร็จก็กลับมาเหมือนเดิมทำงาน
นัวแก่หน่อยหนึ่งเนาะ เจ้าคือสิพอดีเนาะ
เอาเลย
<laughs> ขอชุกพอดีพี่น้องเอ้ย ข้างอีกแล้ว เด้อสมปลายพี่เด้อ ขออนุญาตมือ งมเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินลาบหมูน้ำตกแม่เอาน้องหล่าเฮ็ดสู่กินลองเบิ่งดูว่ะ เฮาเฮ็ดกะแซ่บแซ่บเฮากินนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
คนกินห้องพัก
อยากกินข้าวอันตำหัวจิงไข่กับหมักถั่วแห่ เจ้าบ่ได้หยุดบ่เจ้านะ งานเจ้า
หยุด
มื้อใดหยุด
ที่13มาแล้วมื้อ เพิ่นหยุดก็หยุดนำเพิ่นตัวเนาะพี่น้อง
ข้อยสิขอหยุดก่อนแล้วข้อยนะ
ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเนาะ
เพราะว่าข้อยเจ็บหลัง ปลาส้มนี่พี่น้องเอ้ยห่อใส่ใบตองแซ่บแซ่บหอม คัก ของโปรดแม่ตุ่นในปลาส้ม ของน้องสาวคนสวยข่อย สาวสุก มาเด้อกินข้าวนำพี่เด้อ มาสุขุสุคนลูกหลานน้องนุ่ง คุณพี่คุณน้อง คุณลูกคุณหลาน เอา ให้บ่น้องหล่า ล้างมันแซ่บ ยังไม่ได้เปรี้ยวเกิน มันดีวะ มา ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าเสียงนกเสียงหนูเข้าไปในกล้องก็ขออภัยหลายๆ ยามมื้อแลงค่ะมามันมักฮ้องเลยนกก็ดี แซวๆ
ล้างมันนี่บ่สมบ่ล้าง ล้างมัน
ล้าง แต่มันก็แบบมันนัว มันบ่ได้แยะๆ คือเธอค่ะ
ล้างมันก็บ่เปรี้ยวเนาะ
มันคือกิน กินข้าวแล้วแล้วก็สิต้มหวานเชื่อมฟักทองสู่พี่น้องกินจักหน่อยค่ะ น้องหล่ากำลังต้มอยู่ เดี๋ยวสุกสิออกมาสู่พี่น้องกินเด้อ กินข้าวแล้วกินของหวานต่อแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้คันฝนบ่ตกบางทีแม่ตุ่นกะสิลองขึ้นฮ้านคอนเสิร์ตจักหน่อยก่อน ปีใหม่ล่ะ ขึ้นเอาโชคเอาลาภก่อน คือเพิ่นยังขึ้นเฮือนใหม่เนาะ <laughs> ลองดูก่อนเด้อ แต่ว่าพี่น้องถิ่มหนีปะไม่ใช่ปะจ๊ะ เดี๋ยวพาหนีปะกันได้พี่น้องเอ้ย สงสารหมาเน่านี่ได้ อย่าให้แต่นอนสงสารหลายหมาเน่านี่ <laughs> ไปหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอกินคำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ลาพาจากพี่น้องละ นั่งโดนหลายบ่ได้ เพื่อพี่น้องเพิ่นก็สิได้ไปหลายบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเพิ่นสิลงแต่บ้านแม่ตุ่นคนเดียว
เอา คลิปนี้ก็จบไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ ปีใหม่นี่ เฮ็ดหยังก็ให้ได้เด้อพี่น้อง เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายดีเนาะคนเฮามันก็จะดีไปหมดทุกอย่างแหละ สวัสดีครับผม
กำลังมันพี่น้องเอ้ย พอชุกกันนี้ป้าอะไรแม่ตุ่นก็บ่มีเพื่อนเลยสิได้ล่าคือกันแล้ว สำหรับคลิปนี้แม่ตุ่นก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆจ้าพี่น้อง FC ทุกท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลลาก่อนค่ะ